ยอมที่จะทำตามใจตัวเองบ้าง ประชาธิปไตยใช้ไม่ได้ครับกับเรื่องนี้ สตีฟ จ็อบส์ ซี อี โอ เก่าของบริษัท Apple เขาได้มีโอกาสได้รู้จักกับสถาปนิกที่ออกแบบรถยนต์นะครับ แล้วเขาก็เห็นแบบรถยนต์ในกระดาษบอกหูมันสุดยอดมากเลย ถ้ารถยนต์นี้นะได้มีโอกาสออกมาขายนะ มันจะต้องเป็นรถยนต์ที่ดีที่สุดในโลกแน่เลยในเรื่องของการออกแบบ แต่ปรากฏว่านะครับพอวันที่รถคันนี้ออกมานะครับขายจริงๆนะครับสตีฟ จ็อบส์เห็นโหตกใจมากเลย แล้วก็รีบเดินไปถามสถาปนิกเลยว่าทำไมรถคันนี้ถึงไม่เหมือนกับที่ออกแบบนะสถาปนิกก็พูดด้วยเสียงเบาๆบอกว่ารถคันนี้พอเข้าที่ประชุมผ่านการโหวตของที่ประชุมของคณะกรรมการเสร็จปุ๊บเขาปรับแต่งตรงนู้นตรงนี้ แล้วสภาพรถก็เลยออกมาแบบที่สตีฟ จ็อบส์เห็นนะครับเรื่องเล่านี้สอนให้คุณรู้ว่าบางครั้งเนี่ยวิสัยทัศน์มันเป็นเรื่องของผู้นำครับถ้าคุณเป็นผู้นำองค์กรเป็นผู้นำธุรกิจ แล้วคุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด คุณอาจจะต้องยอมที่จะทำตามใจตัวเองบ้าง เพราะถ้าคุณยอมให้คนอื่นที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากคุณ แล้วไอเดียแย่กว่ามาให้ความคิดเห็นกับไอเดียบรรเจิดของคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณจะไม่สามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ให้มันเลิศหรูตามใจปรารถนาคุณได้ครับ เหมือนกันนะครับ ตอนผมทำธุรกิจเนี่ยผมไม่รับหุ้นส่วนทางธุรกิจเลยนะครับ ผมเป็น ซี อี โอ นะครับและเป็นคนทำ marketing คนเดียวเลยเพราะผมเชื่อว่าผมอยากจะทำบริษัทขึ้นมาเป็นบริษัทที่เน้นผลกำไรเป็นเรื่องรองนะครับ เน้นเรื่องความซื่อสัตย์เป็นเรื่องใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจความงาม ธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ธุรกิจโลจิสติกต่างๆ ธุรกิจเกี่ยวกับการทำหนังสือสื่อความรู้ต่างๆ ผมเน้นว่าถ้าอะไรก็ตามที่เป็นการโฆษณาเกินจริง ผมจะไม่รับเข้ามาเป็นโปรเจกต์ของบริษัทเลย เราจะเน้นสินค้าที่มีคุณภาพเท่านั้น ดังนั้นเหมือนกันครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากคุณมีไอเดียบางอย่างอะที่ไม่เหมือนคนอื่นแล้วคุณรู้ว่าไอเดียนี้มันดีจริงๆนะครับเดินหน้านะครับแล้วใช้ความคิดของคุณเป็นไอเดียใหญ่เลยครับ ประชาธิปไตยไม่เหมาะกับไอเดียที่ดีเลิศของคุณครับ รักทุกคนครับ ใครชอบไอเดียเกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตแบบนี้นะครับ พิมพ์ตัว Y ตัว T นะครับใต้คลิปนี้ครับ แล้วเดี๋ยวทีมงานผมจะส่งลิงก์ YouTube ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team ให้ครับ แล้วทุกวันนะครับจะมีความรู้ใหม่ๆ เจ๋งๆ แบบนี้ส่งหาคุณที่มือถือครับ สวัสดีครับ